ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มพามาดูตัว Mitsubishi triton นะครับผมรถยนต์ 4 ประตูนะครับ คุณลูกค้ามองหารถยนต์สวยๆอยู่ครับผม sale ตั้มอยากแนะนำนะครับ น็อตไม่ขยับเลยคุณลูกค้า รถยนต์เป็น wrap สติกเกอร์มานะครับผมคุณลูกค้ารถยนต์ปี 2021 นะครับ
เพียงแค่ฉันกับใจที่เฉยชามันดีที่ฉันไม่รู้สึกให้เธอกอดฉันไว้นานแค่ไหนฉันก็ไม่รู้สึกแววตาที่เธอมองมันไม่ได้ทำให้ฉันนั้นรู้สึก ว่าฉันยังต้องการอยู่ในที่ที่มีแต่ความชินชากับเวลาที่ กำลังหมด กับ ที่เธอไม่เคย อยู่ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเพราะฉันโดนทำร้ายมานานแล้วรอยแผลและความเจ็บช้ำ
สนใจสอบถาม sale ตั้มได้นะครับผมกับตัว Mitsubishi triton ปี 2021 นะครับผมราคา sale ตั้มเปิดอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับ รถยนต์สวยๆครับผม รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม ตรวจสอบประวัติได้ทุกคันเผื่อคุณลูกค้าสนใจครับผมอยากให้เข้ามาดูรถยนต์นะครับ เล่มบริษัทจะลงตามสีนะครับ เล่มลงเป็นขาวฟ้าน้ำเงินนะครับผมคุณลูกค้ารถยนต์ปี 2021 นะครับ ของอาคเนย์แคปิตอลครับผมคุณลูกค้า
ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว
มองหารถยนต์สวยๆ ไว้ใช้งานครับผมกับเลขไมล์30,000ขอบคุณครับ สวัสดีครับ